วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันนี้ 4 มีนาคม 2567 อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่กันเหมือนเดิมนะมาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเชฟยูพบอาร์เซนอลราคาบอลเปิดไปที่อาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกนะครับบอกเลยว่าทีมเยือนอาร์เซนอลโชว์เหนือบุกยำคู่แข่งไม่เหลือซากแน่นอนนะเพราะผลงานตลอด 6 เกมท้ายในลีกเนี่ยดุดันแบบไม่เกรงใจใครหลังชนะรวดแล้วก็ยิงไปกว่า 25 ประตูเลยทีเดียวนะครับประกอบกับเจ้าถิ่นเชฟยูว่าที่เต็ง1รอตกชั้นก็ยังคงฟอร์มห่วยไม่แผ่วนะด้วยการแพ้มา 4 จาก 5 เกมท้ายในลีกและโดนยิงไปกว่า 15 ประตูนะครับตอกย้ำกับสถิติการพบกันครั้งล่าสุดก็แพ้เละมา0-5 ฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่เกมนี้เฮียโจจะขอเทใจไปต่อเต็มกำลังครับฟันธงครับเฮียโจขอจิ้มไปที่อาร์เซนอลคู่ต่อมาศึกกันโชซีรีอานะครับผมระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับเจนัวราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่อินเตอร์เป็นฝ่ายต่อ1ลูกครึ่งนะครับเกมนี้แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่านะเพราะอินเตอร์น่ะแข็งแกร่งมากๆทั้งระบบทีมก็ลงตัวแบบสุดๆเกมรุกก็ยังมีลาโตโรเมดิเนสนะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงแมตช์นี้ก็มองว่าอินเตอร์แกร่งกว่าเยอะนะครับจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนไปได้อย่างแน่นอนเกมนี้ฟันธงครับเฮียโจเลือกไปที่อินเตอร์มิลานคู่ต่อมาศึกลาลิก้าสเปนระหว่างโอซาซูน่าพบกับอาราเบสราคาบอลเปิดมาที่โอซาซูน่าเป็นฝ่ายต่อปปนะครับโอซาซูน่ากำลังมั่นใจนะหลังฟาดชัยได้2จาก3เกมหลังแบบคลีนชีทด้วยนะครับประกอบกับการเล่นในบ้านได้อย่างดุดันด้วยการเก็บชัยมา4จาก5แมตช์ที่ผ่านมาและมักจะปราบคู่แข่งมาตรฐานเดียวกันฉะนั้นกลับมาเฝ้ารังเจอกับอาราเบสที่สถานะบนตารางอยู่ต่ำกว่าก็มีลุ้นบวกอีก3แต้มนะครับแม้อาราเบสช่วงหลังเนี่ยเล่นเกมเยือนได้เหนียวแน่นโดยไม่พลาดท่าให้คู่แข่งมาต่อเนื่อง4เกมแต่ว่าภาพรวมก็ยังดูเป็นรองโอซานะครับราคาปอปอแบบนี้เนี่ยเฮียโจขอแนะนำว่าอยู่บอลต่อดีกว่านะครับฟันธงครับต่อไปที่โอซาซูน่าคู่ต่อมาครับศึกโปรตุเกสพรีเมียร์ลีการะหว่างฟามาริคาพบกับบอวิสตาราคาบอลเปิดมาที่ฟามาริกาเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับเกมนี้เนี่ยแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่านะเนื่องจากฟอร์มทั้ง2ทีมใกล้เคียงกันมีผลงานที่ไม่แตกต่างกันมากเกมนี้ดูทรงน่าจะสู้กันสนุกสูสีนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีกว่านะมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าเกมนี้เฮียโจจิ้มไปที่บอวิสตาครับคู่สุดท้ายครับศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกระหว่างนอตเจแลนด์พบกับเซลเคบอกราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่นอตเจแลนด์เป็นฝ่ายต่อ1ลูกนะครับเกมนี้เซลเคบอกออกไปเล่นนอกบ้านที่ผลงานที่ผ่านมาดูไม่น่าไว้วางใจนะครับและน่าจะเป็นโอกาสของนอตเจแลนด์ที่จะเรียกคืนฟอร์มกลับมาเกมนี้เฮียโจขอจิ้มไปที่นอตเจแลนด์ละกัน